ไม่ทราบว่าในช่วงที่โยมตั้งใจจะรักใครสักคน กับช่วงที่ตั้งใจจะลืมใครสักคน ไม่รู้ว่าช่วงไหน ที่มันทำยากกว่ากันเนาะ แต่คนเราไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย สิ่งที่มันไม่ง่าย ก็คือการลืมเขาให้ได้สำเร็จนี่แหละ แต่จริงๆคงไม่มีใครลืมใครได้จริงๆหรอกโยม เพราะสัญญาคือความจำ ความจำจำไปแล้ว จำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำสัมผัส จำเหตุการณ์ จำการคิดนึกที่ได้อยู่ร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกัน จำไปแล้ว ไม่มีใครลืมได้จริงๆหรอก เพียงแต่ว่า ดูเหมือนจะไม่นึกถึง แต่พอมีเหตุให้นึกถึงเมื่อไหร่ บางครั้งก็ชัดขึ้นมาทันที แต่เมื่อเราลืมไม่ได้จริงๆ จะอยู่ยังไงกับความจำนั้น อย่างไม่ให้เป็นทุกข์กับความจำ กับเรื่องราว ไม่ทราบเหมือนกันว่าในช่วงของการที่จะรักใครสักคน กับการที่จะลืมใครสักคนช่วงไหน ที่มันทำยากกว่ากัน ถ้าหากว่าเสียเวลามานั่งนึกนั่งคิด ว่าทำไมลืมยากเหลือเกิน ก็ขอให้ทราบเถอะว่า ไม่มีใครลืมใครได้จริงๆหรอกโยม เพียงแต่จะอยู่กับความทรงจำนั้นยังไง ไม่ให้มันบาดเจ็บบ่อยครั้งซ้ำแล้วซ้ำอีกจนแผลทางใจติดเชื้อ แล้วก็กลายเป็น โรคภัยไข้เจ็บ ที่เรียกว่าโรคซึมเศร้าบ้าง โรคอะไรต่างๆที่บัญญัติขึ้นมาในโลกสมัยใหม่ที่มันเกิดขึ้นจริงๆก็จึงขอให้เราท่านทั้งหลาย ไม่จำเป็นต้องลืมใครให้ได้สำเร็จจริงๆหรอกโยม แต่จะอยู่กับความทรงจำนั้นยังไง ไม่ให้มันบาดเจ็บบ่อยครั้งนัก และเจ็บคนเดียวก็ยังไม่พอ พาคนในบ้านในเรือน ต้องทุกข์ใจไปด้วย อย่างนี้ก็ไม่เป็นธรรม ฉลาดคิด อยู่กับชีวิตที่เป็นจริง จะได้ไม่ต้องทุกข์ กับเรื่องอะไร ที่จริงๆมันก็จำไปแล้ว แทบจะไม่มีใคร ที่ลืมใครบางคนได้สำเร็จจริงๆขอเจริญพรเป็นกำลังใจ